สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูเหมยนะคะจะมาสอนวิธีการหาร้อยละของจำนวนนับนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าจากโจทย์เราสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะคะ จากโจทย์ข้อนี้เรามาดูเลยเขาบอกว่าร้อยละห้าสิบของหกสิบ ร้อยละห้าสิบของหกสิบ ให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะคะว่าถ้ามีคำว่าของในเรื่องนี้นะ ของให้แปลว่าการคูณนะคะ การคูณนะ เราจะเปลี่ยนคำว่าของอยู่ในรูปของการคูณ และในการหาคำตอบนะคะ เราต้องเปลี่ยน คำว่าร้อยละนี่นะคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าร้อยละห้าสิบของหกสิบใช่ไหมคะ เราสามารถแสดงวิธีทำคือ เปลี่ยนร้อยละห้าสิบให้อยู่ในรูปของการคูณจะได้ออกมาเป็นห้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมคำว่าร้อยละเราก็เปลี่ยนเป็นรูปเศษส่วนคือห้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยของแปลว่าอะไรเอ่ยตะกี้ของแปลว่าคูณใช่ไหมคะเราก็ใส่เครื่องหมายคูณเลยคูณด้วยเท่าไหร่หกสิบเนาะเวลาหาคำตอบเราเอาเลขข้างบนเนี่ยเห็นปะ ห้าสิบกับหกสิบนี้เอามาคูณกันและส่วนด้วยหนึ่งร้อยแล้วเวลาหาคำตอบเราจะตอบได้ยังไงเราจะตอบแบบนี้เลยไหม นักเรียนเราเรียนเรื่องการคูณหรือ การคูณเศษส่วนแล้วใช่ไหมเราสามารถตัดทอนได้นะคะเวลาตัดทอนคือเลือกข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็จับคู่ตัดทอนอันนี้ดูจากโจทย์แล้วห้าสิบคูณหกสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามารถตัดอะไรได้บ้างตัดศูนย์ใช่ไหมคะตัดศูนย์เลือกมาเลยอย่างละตัวอันนี้ตัดได้หนึ่งตัวเวลาจับคู่ตัดได้ทีละตัวนะคะแล้วต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณด้วยนะ อีกอันนึงตัดศูนย์ได้อีกไหมตัดได้ค่ะศูนย์กับศูนย์ค่ะตอนนี้คำตอบของเรานะคะจะเหลือแค่เลขข้างบนคือเลขห้า เลขหกแล้วก็ข้างล่างคือเลขหนึ่งเนาะแต่ครูบอกว่าถ้าตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งเราจำเป็นต้องเขียนไหมตัวส่วนไม่จำเป็นใช่ไหมคะเราจะเหลือแค่ข้างบนคืออะไรห้าคูณหกได้เท่าไหร่คะ คำตอบของเราออกมาคือ สามสิบนั่นเองข้อนี้ตอบสามสิบนะเรามาลองทำข้อสองร่วมกันนะคะว่ามีหลักการยังไงอ่าลองลองใช้วิธีของข้อหนึ่งนะ ก่อนอื่นอย่างแรกเรารู้ว่าของแปลว่าอะไรนะของแปลว่าเครื่องหมายคูณนั่นเองร้อยละ สามสิบห้าคืออะไรเราอันนี้เขาเขียนโจทย์รอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครูจะไม่เขียนนะคะคุณครูคุณครูขอแสดงวิธีทำไปเลยกัน ก็จะได้เท่ากับอ่าอะไรนะร้อยละสามสิบห้าให้เขียนอยู่รูปเศษส่วนก็คือเศษสามสิบห้าส่วนด้วยเท่าไหร่ร้อยละก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อยเนาะของแปลว่าคูณค่ะคูณด้วยเท่าไหร่เอ่ยสองร้อยค่ะ อ่ะเราจะไปทำแบบเขาก่อนก็ได้นะคะคือเอาอะไรเอาสามสิบห้าเนาะคูณกับเท่าไหร่คูณกับสองร้อยแล้วทั้งหมดส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะทำอะไรได้บ้างตอนนี้จับคู่ตัดได้ไหม ตัดอะไรได้บ้าง ลองคิดสิ ตัดได้ค่ะนี่เราสังเกตเห็นป่ะข้างบนมีศูนย์ข้างล่างก็มีศูนย์มีศูนย์เท่ากันด้วยสองตัวครูก็ขอตัดแบบสองตัวเลยหรือว่าใครจะท่องแม่ร้อยก็ได้หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสองได้สองร้อยก็ได้นะคะตอนนี้ตัวเลขของเราที่เหลือออกมาคือสามสิบห้าคูณด้วยสองได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้า คูณด้วยสอง ทำไมตอบแค่นี้ล่ะ ก็ครูบอกว่าถ้าตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งไม่ต้องเขียนไง คิดได้เลย เท่าไหร่เอ่ย ห้าคูณ เอาห้า เอาสองคูณห้าค่ะ สองคูณห้าได้เท่าไหร่คะ สองคูณห้าได้สิบค่ะ ใส่ศูนย์ค่ะ แล้วก็ทดหนึ่งค่ะ ต่อไป สองคูณสามได้ หกค่ะ บวกอีกหนึ่งที่ทดค่ะ กลายเป็นเจ็ดค่ะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบเจ็ดสิบนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนลองทำข้อที่สามและข้อที่สี่ โดยดูจากวิธีที่หนึ่งที่เราทำตะกี้นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจนะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ ทบทวนซ้ำๆได้นะคะ แล้วก็ทบทวนเรื่องการตัดหรือการตัดทอนในเรื่องของการคูณเศษส่วนได้นะคะ เพื่อจะได้แม่นในเรื่องของการตัดทอนนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ